ถ่ายวิดีโอ
ผู้ฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความโศก
ถ่ายวิดีโอ
ฐานะที่ยังล้มบก พ่อรวยโปรดช่วย
ตาเจ็ด
นำพา
หันมาหน่อย หันมาเนี่ยเจ๊
อาทิตย์
ตาเจ็ด หวานบอก เอ้ย
สักการะไหว้พระพุทธคยานะคะ
อุ้ยถ่ายให้หน่อย
ลองถ่ายวิดีโอ
ถ่ายด้วยหน่อย
ถ่ายวิดีโอเอาเอาเอา
เดี๋ยวซ่อนรองเท้าก่อน
หนึ่งสองสาม มาห่มผ้านะคะ ห่มผ้า พระพุทธคยา พระพุทธคยา จำลองนะคะ ที่จริงคืออยู่จังหวัดอยู่อยู่ประเทศอินเดียบ่
เพเดีย
ประเทศอินเดียบ่ห้องแท้เพิ่น
เหม็น
ประเทศอินเดีย เอ้าอยู่ไหน ถ่ายวิดีโอ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก
พระบัวเข็มก็พระอุปคุตนั่นแหละ อันนี้นะ อุปคุตอุปคุต
โอ้ ยายแน่งทำสำเร็จแล้ว โอ้จุดขอยังได้เอาน้ำใส่กระเป๋าหมดละ ฮะ ได้เอาฮะ ได้เอาน้ำ
อืม โทษแต่ตัวเองก็อย่างแล้ว ดมยาก่อน
เอาเนี่ยอมเนี่ยเอา มีนะให้มันมีน้ำลาย
อมมันไม่ผ่าน รถอยู่ไหน
มันมาแค่รถนะ
บ่มีคนขึ้นเข้ากับบ่ อายิน
มันมีน้ำลาย
เฮาโตสู้ ลองเบิ้ง
เอาใครใครจะลูกอม
นักบุญ
ขันขันหันผู้ผู้เป็นลมนะอมอมลูกอมมันจะช่วยได้อยู่เยอะอยู่ เพราะว่ามันจะทำให้มีน้ำลาย
อ๋อนี่มาลัดเอาบุญด้วยเหิงที่ดิ อมอ่ะ
<laughs> มันเห็นให้ขอแห้งจะขอแห้งเห็นให้เรามีน้ำลายขึ้น เอาไหม
อย่าทำ
ใส่มา
อย่าทำจมูกวึงวึกวึงวึก
เอาเพื่อนไปไหนกัน เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ สวยมากเลยนะ
สวย
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกเนาะเพราะว่ามันไม่ได้รีบเนาะ ถ้าถ้ารีบรีบอ่ะมันจะเหนื่อย
ใช่
ค่อยๆเดินมาละ
สวย เหมือนขอมอ่ะ
ค่ะ มาห่มผ้านะคะ มาห่มผ้าพระพุทธ อะไรนะ ไม่รู้ <laughs> ชื่ออะไร ให้ดูบรรยากาศนะคะ ข้างบนยอดภู เดี๋ยวจะไปอ่านชื่อให้ดูนะคะ
ก็ไปสร้างบ้านที่บ้านบาง บ้าน แล้วทีนี้ไปทำงานสอนเด็กอยู่สามหมู่บ้าน คือบางเดือ อีกโมง
แสวงบุญนะคะ มีแต่คนใจบุญ มีนักแสวงบุญ โอ้ภาพงามจัง คุณยายแน่ง คนบุญ สู้ใจสู้ขนาด
สวย
อืม ฮะ อุ้ยเนาะ อันนั้นพระสร้างใหม่อีกนะคะ อยู่ข้างหลัง นู่นนะคะ ซูมให้ดูนะคะ อันนั้นพระธาตุอะไร นู่น
มาไหม มาใหม่
ไม่รู้ ท่ามต้องท่ามหลวงพี
ใช่ไหมเหมือนเหมือนหลวงพ่อทันใจจังเลยยายแน่งใช่ไหม เหมือนหลวงพ่อทันใจจังใช่ไหม เห็นบ่ยาย
ในคณะนี้สุดท้าย
เห็นบ่หลวงพ่อทันใจ คนอายุจอมหูนะ
เจ้าจะมาลงหอยยัง
ห่มผ้านะคะ
เขาให้ผู้ชายใส่
ไม่รู้ไงเขาไม่ขึ้นไปเขาขึ้นไม่ไหว มันช่องนิดเดียวเท่า
เดี๋ยวเผื่อเขาขึ้นไว้ทำยังไง
ไม่ได้ตะแคงเดินอ่ะอ้วนไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับจับย้ายออกไปย้ายออกไปทางข้างหลังย้ายออกไป
กระจายผ้าไปยาวหน่อย
กระจาย
ผ้าไปกว้าง
กระจายผ้าออกไป
มามามากระจายผ้ามาข้างหลัง
พูดแล้วก็บอกว่า
เอาใครร้องครับ
คนหลวงตาหน้าครับ หน้าครับ ย่างไหวป่ะย่างไหวป่ะ
มาร่วมกันแล้วมามาใครก็ได้
เดี๋ยวจุ่มนมเทวดาแป๊บนึง
เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญจับเลยครับมามาร่วมงานเร็ว
มาค่ะร่วมบุญกันค่ะ
จตุวาเรตุวันตระกจันตุเทวตา สัพพะมุนิราชสา
เราจะนำ
ตุสักโมมนา สักเกกาเมจรูเปกิริสิขรัตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนาคา กันตปนาคา อิทัสสาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมตุนันโต ธัมมสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมสวนากาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโรอายัมปทันตา อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตตุปปานมัตรังกโร
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ปะเทวมนุสสานะพุทโธภะคะวะติวาคาโตภะคะวะตาธัมโม เทวมนุสส โธภะคะวะ
อย่างนี้เรียงเป็นแถวแล้วก็เทิร์นแถวไปอย่างนี้ จะได้อยู่อ่ะจริงๆจะได้สะดวกอยู่ แถวเดียวแถวเดียวอ่ะชัวร์เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอหันใจปะ
แมนแมนแมน
ระวังลุกมือเด้อ
ถ่ายบรรยากาศนะคะ มาห่มผ้า พระพุทธคยา จำลองนะคะ องค์จริงอยู่ประเทศอินเดีย
ปล่อยไปเรื่อยเลย ปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยปล่อยเดินไปนิดนึงไม่งั้นมันมาไม่ได้ เออโอเค เอาเอาให้สุดเลยนะออสนะออสเดินให้สุด อยู่ตรงโค้งอยู่ตรงโค้งถอยหลังไป ให้มันแหลบกันได้เปล่าล่ะแหลบกันได้เปล่าล่ะ ไม่ให้มันทับกันได้เปล่า
หึ บ่ สะท้อน แมน อามจริง อ่ะ อ่ะ นี่มันซูมติ
สร้างใหม่ขอมาเป็นของ
ฮะ
สร้างใหม่นะ ถ้ามีถังก็นั่นหน้าต่างแล้วนะเนาะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถัง
เฮ้ยตอสเอาพันหัวเปล่า อ่างั้นดึงไปก่อนดึงไปก่อน อ่าพอแล้วนะบอกทางโน้นหยุดละหยุดละ อ่าให้มันทับกันไปเลยเขาบอกให้ทับกันไปเลย ตอสเดินไปอีก อย่าผ่อนมาแล้วนะพอแล้ว ทางโน้นพอแล้วอย่าผ่อนมาแล้ว โอเค
ดึงไว้เลยห่างนั้นคอยนาน
มันต้องอยู่เหนือประตูอ่ะ
ไปทับกันไปเลย
อ๋อเขาบอกให้ทับกันไปเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงนู้นเหรอ
มันต้องอยู่เหนือประตูหรือเปล่า
เนี่ยเหรอ
ต้องขึ้นไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เอติ
แมนวะ
ซกระบายเอวะ
เอาเอาเอาแมนตรงนี้ จมขึ้นหน่อยมันอีรุดแล้วมันอีจม บรรยากาศนะคะวิวสวยมากเลย
มาที่แล้วก็มามัดไว้
เอาดึงดึงดึงไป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 
มันยังไม่ตึงมันยังไม่ตึง เดี๋ยวได้อีกรอบ
อันนี้นะดึงดึงไปให้มันตึงก่อนไม่ได้เหรอ
ดึงได้ไหม
นี่นี่อันผู้ผู้สูงนะผู้สูงนะเอาเอาขึ้นไปตรงเนี้ย
อันนี้เข้าเข้าข้างในเหรอ
เออ
เอาห่มผ้ากันมาไหมเนี่ยนะ
อันนี้เข้าข้างในเอา
เอาผ้ากันมาเลย
เอาเอาเอาเข้าไป
เหรอเหรอเหรอ